ขอพ่อไปเที่ยวนั่นนี่ พ่อเพิ่นว่า ไปเที่ยวมาแล้ว ห้ามให้นอนเด้อ ว่าซั่นเพิ่นว่า ไปเฮ็ดงานไปเกี่ยวข้าว ช่วงนั้นเกี่ยวข้าวพอดี เกี่ยวไปเกี่ยวมา เกี่ยวเข้ามือเลยพี่น้องเอ้ย เกี่ยวเข้ามือ ใส่นิ้วก้อย เกือบขาดเลย ยังเป็นแผลเป็นเท่าคุมื้อนี้ ตาก็อยากนอน เกี่ยวข้าวไปเกี่ยวข้าวมาสิฟุบ ดึงเกี่ยวท่ากอจั่งใดบุ ไปร้าวมือเจ้าของ โอ้ย ตาแจ้งกับหม่อง <laughs> ตาแจ้งกับหม่องเลยตอนนั้นเป็นเด็กน้อย <laughs> มีแต่แนวอันนั้น ไปตั้งแต่ขอไป เพิ่นสิมีแนวแลกเปลี่ยนเลยเด้ ให้ไปอยู่แต่กลับมาบ่ให้นอน ให้เฮ็ดเวียกตามเดิมพี่น้องเอ้ย สมโชค สวัสดีค่ะ คุณสมโชค ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ เอ้า บ่แม่นเที่ยงแล้วติ ขึ้นยามเที่ยงแหม สวัสดีเด้อพี่น้อง ยามเที่ยงบ่นี่แหม พากันกินข้าวกินน้ำกับหยังคะ ตั้งแต่เบิ่ง เอาฟ้าวไปเคลียร์เบิ่งเวลาก่อน จักโมงจักยามแล้วเนาะ โอ้ เที่ยง 21 แล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็บ่ทันได้กินข้าวอยู่ดอก เว้ามับๆ บ่ทันกินข้าวอยู่ บ่ทันกินข้าวกินปลาอยู่พี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ ลุงโหมด ขอบคุณหลายๆ เด้อ ลุงโหมดมาเป็นกำลัง บ่มีคนเข้ามาดูเลย <laughs> บ่มีจั่งใดก็เจ้ากับลุงโหมดได้เข้ามาเบิ่งแหม <laughs> ช่องหนึ่งข้อยขึ้นไว้นั่น มีแต่เขาเจ้าไปต้องอัพให้ซื่อ เขาเจ้าไปอันนี้ให้ซื่อ 11 คน เขาเจ้าก็มาอยู่ดอก แต่ว่าเขาเจ้าก็ไปแล้ว มาคืองูแลบลิ้นนี่ล่ะ <laughs> ก็ยังดีกว่าบ่มีคนมาเบิ่งอยู่ดอก เข้ามาบ่มีคนเลย <laughs> คนทางนอกเพิ่นก็เบิ่งอยู่ดอก แม่นเพิ่นบ่มา ต้องอัพให้ บ่มาอันนั้นให้ก็เบิ่งอยู่ดอก ยามเวลาเฮาลงไปก็เห็นว่ามีคนเบิ่งแหน่อยู่ดอก แต่ว่าบ่มีคนเข้ามาคอมเมนต์จั่งซี้ล่ะ คันมีคนเข้ามาคอมเมนต์จั่งซี้มันก็สิขึ้น ขอบคุณ 6 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาต้องอัพให้จั่งซี้ก็สิขึ้นพี่น้อง คันเข้ามาจั่งซี้จั่งค่อยสิได้เงินได้ทองนำเขาเจ้า ได้เงินได้ทองหลายอยู่ คันผู้นั้นก็เข้ามาเม้น ผู้นี้เข้ามาเม้นสิได้หลายอยู่ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย จั่งค่อยได้ อันนั้นนี่ก็ได้แหน่อยู่ ยังบ่ได้หลาย อย่างหลายก็ขึ้นเทื่อละเซน 2 เซน 3 เซน คุณสมพร วิเศษหมื่น หวัดดีค่ะ คุณสมพร วิเศษหมื่น ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย มีแต่พี่น้องมาใหม่เนาะ พี่น้องอยู่ในช่องบ่เห็นเลยมื้อนี้ เห็นแต่พี่น้องมาใหม่ <laughs> <laughs> พี่น้องในช่องบ่ค่อยเห็นจักคนดอก โดนๆ จั่งค่อยมาเทื่อหนึ่ง ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย น้องเสียงอิหยังเนาะบัดนี้เนาะ เสียงรถติ วิเศษหมื่น ตัวหนังสือน้อยลางเทื่อก็อันนั่น อันพิมพ์ซั่วสิได้แต่ละตัว เวลาเฮาเว้าจั่งซี้ก็บ่ไปนำ Google ก็ได้ บางทีเว้าอัน สวัสดีค่ะก็บ่ไป ได้ตั้งแต่ดีซื่อๆ ก็มี จักเป็นแนวใดดอก แฮ่งตาบ่เห็นหุงเท่าใดแฮ่งนั่น แฮ่งพิมพ์ตาจ้องหลายๆ จั่งซี้ บ่ใส่ดีเด้ น้ำตาไหล แสบตา ขึ้นไลฟ์ดุ โอ้ย แสบตา เขาเจ้าบอกว่าให้หาแว่นตาอีกแบบหนึ่งมาใส่ ก็บ่ได้หานะ